เฮ้ย เงินเดือนเพิ่งออกไม่ใช่เหรอแบ่งมาให้พี่ใช้บ้างดิพอดีเพื่อนพี่รออยู่
แต่เงินเนี่ยฉันต้องไปจ่ายค่ารักษาพยาบาลให้พ่อนะ
ค่ารักษาพยาบาลพ่อเธอจ่ายเมื่อไหร่ก็ได้ปะ เอามาเร็ว มานี่ บอกให้เอามาไง
อย่า
อย่าให้ต้องใช้กำลังนะปล่อย ก็แค่นี้ลีลาอยู่ได้
พี่แต่เงินนั่นน่ะหนูต้องไปจ่ายค่ารักษาให้พ่อจริงๆนะ
เขาทำกับเธอขนาดเนี้ย เธอทนอยู่กับเขาอีกทำไม แถมยังยอมเขาง่ายๆแบบนี้อีก
ไม่มีใครอยากอยู่กับคนแบบนี้หรอกค่ะ
นี่ปาล์มจะไปไหนอ่ะ
ปล่อย จะกลับบ้าน แล้วพี่ก็ไม่ต้องมาขอเงินฉันอีกนะ เพราะว่าฉันไม่มีให้แล้ว แล้วนับจากนี้เป็นต้นไปอ่ะ เราเลิกกัน
เลิกกัน <laughs> นี่เธอคิดว่าเธอสามารถตัดสินใจเรื่องแบบนี้ได้ด้วยเหรอฮะ
แล้วทำไมฉันจะตัดสินใจไม่ได้ ก็นี่มันชีวิตฉัน
<laughs> โอเค นี่เธอคงไม่รู้สินะ ว่าในโทรศัพท์พี่เนี่ย มันมีรูปพวกนี้ของเธออยู่ด้วย <laughs>
นี่พี่แอบถ่ายฉันเหรอ
แอบถ่าย <laughs> โอ้ ลืมไปเลยว่าช่วงนี้พ่อแม่เธอไม่ค่อยสบายเนี่ย ถ้าพวกเขาได้เห็นรูปนี้ในอินเทอร์เน็ตเมื่อไหร่แล้วก็ ไม่รู้ว่าเขาจะรู้สึกยังไงนะ เฮ้ยเขารู้สึกยังไง
สารเลวเว้ย
โอเค ถามคำเดียวยังอยากจะเลิกอยู่ไหม ฮะ ถามว่ายังอยากจะเลิกอยู่ไหม
แบบนี้มันก็เกินไปนะ เธอก็ฟ้องหย่ากับมันไปเลยสิ ทำไมไม่ฟ้องล่ะ
คนแบบนั้นน่ะ ฟ้องไปมันก็ไม่มีประโยชน์หรอกค่ะ เพราะว่าเขา ช่างมันเถอะค่ะ
แต่ถ้าเธอยังยอมเขาแบบเนี้ยเขาก็จะยิ่งได้ใจ ถ้าเธอกลัวแล้วก็เดี๋ยวฉันจะช่วยเธอแจ้งความเอง
อย่านะคะบอส
รีบเอาเงินมาให้พี่เดี๋ยวนี้เลยนะ
ก็บอกแล้วไงว่าไม่มีเมื่อเช้าพี่ก็เอาไปแล้วไง
อ๋อไม่ให้ใช่ไหมไม่ให้ใช่ไหม เก่งนักใช่ไหมมึงอ่ะฮะ ได้ มึงคอยดูกูแล้วกัน
ไอ้สารเลวเว้ย คราวเนี้ยเธอต้องฟังฉันนะ
ไปเดี๋ยวพี่พาไปกินตับนะ ชอบตับไหนอ่ะ เฮ้ย ปล่อยด้วยใครวะ
ฉันไม่เกี่ยวนะ
เฮ้ย
จัดการสั่งสอนมันแล้วมันไปส่งตำรวจ
อย่าเฮ้ยโอ๊ยโอ๊ย